ท่านผู้ชมครับจากนนทบุรีเราไปกันที่สุพรรณบุรีครับได้เกิดเหตุระทึกกลางดึกที่สุพรรณนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าระหัดนะครับมาถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียวขณะกำลังนั่งฟังพระสวดอภิธรรมศพนะครับลูกสาวเนี่ยโทรมาแจ้งข่าวร้ายนะครับว่าไฟไหม้บ้านนะครับจึงได้บึ่งรถเนี่ยกลับไปก็พบว่าเพลิงเนี่ยกำลังลุกไหม้นะครับวอดไปเกือบทั้งหลังศูนย์ทั้งบ้านศูนย์ทั้งรถนะครับแล้วก็ทรัพย์สินภายในบ้านเจ้าหน้าที่ครับระดมรถน้ำนะครับจำนวนทั้งหมด7คันนะครับก่อนที่จะกู้สถานการณ์นะครับนานนับชั่วโมงเลยทีเดียวก็คาดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรภายในห้องนอนครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านพักนะครับในตำบลท่าระหัดนะครับในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีจึงได้มีการประสานนะครับระดมรถดับเพลิงเนี่ยจากเทศบาลตำบลท่าระหัดและก็เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีและก็หน่วยงานท้องถิ่นนะครับใกล้เคียงเนี่ยรวมทั้งหมดจำนวน7คันนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันนะครับกู้ภัยสุพรรณบุรีเข้าทำการตรวจสอบและก็ระงับเหตุในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นนะครับครึ่งปูนครึ่งไม้โดยชั้นบนเนี่ยเป็นไม้นะครับพบว่าเพลิงเนี่ยกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ครับจึงเร่งนะครับฉีดน้ำสกัดเพลิงเพื่อป้องกันไม่ให้เพลิงเนี่ยมันลุกลามไปบ้านข้างเคียงนะครับโดยใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับสภาพบ้านเนี่ยที่ถูกไฟไหม้นะครับแม่ต้องบอกว่าวอดไปเกือบครึ่งหลังเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ครับยังมีความเสียหายเนี่ยประกอบด้วยรถยนต์1คันรถจักรยานยนต์อีก1คันและก็ทรัพย์สินของมีค่าที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยเสียหายทั้งหมดนะครับจากการสอบถามนายเฉลิมพลอายุ 60 ปีซึ่งเขาเป็นเจ้าของบ้านและก็มีดำรงตำแหน่งนะครับถึงรองนายกเทศมนตรีนะครับตำบลท่าระหัดนะครับหลังจากที่เปิดเผยด้วยความตกใจก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนเองได้ออกไปร่วมงานนะครับฟังสวดพระอภิธรรมงานศพในพื้นที่โดยมีลูกสาวเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพังขณะที่พระเนี่ยเริ่มที่จะสวดเนี่ยลูกสาวก็โทรมาแจ้งด้วยน้ำเสียงที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับและก็ตระหนักมากเลยทีเดียวว่าไฟไหม้บ้านนะครับตนเองเนี่ยก็รีบเดินทางกลับมานะครับแต่ว่าก็สายเกินไปนะครับเพราะว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้บ้านเนี่ยไปแล้วครึ่งหลังนะครับโดยลูกสาวเล่าว่าอย่างนี้ครับว่าต้นเพลิงเนี่ยน่าจะมาจากห้องนอนของตนเองนะครับซึ่งตนเองเนี่ยได้มีการต่อเติมนะครับแล้วก็ยื่นออกไปด้านข้างใกล้ๆกับโรงรถนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็มีการวางแผนว่าจะมีการปรับปรุงแต่ว่ามาเกิดนะครับเหตุร้ายๆเสียก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานสาเหตุนะครับของ การเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้มาจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับเพราะบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยปลูกสร้างมานานกว่า 10 ปีนะครับก็อาจจะมีระบบสายไฟเนี่ยมันชำรุดหรือเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปทำการตรวจสอบนะครับถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับแล้วก็จะมีการประเมินค่าเสียหายอย่างละเอียดอีกครั้งจากนั้นก็จะมีการดำเนินการนะครับตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
วันนี้แล้วผมก็ไม่อยู่บ้านด้วย
พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับที่แบบสภาพเก่าๆอะไรพวกนี้มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี แล้วเบื้องต้นเนี่ยท่านลองสันนิษฐานว่ามันเกิดจากอะไรครับ
ผมก็ไม่นึกว่าเป็นของบ้านผมเลยเนี่ย
อืม
มันไม่เคยมี
ครับ เคยไปช่วยแต่คนอื่น
ครับ ผมไปงานศพเขาลูกสาวโทรบอกไฟไหม้ห้อง
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
อะไรครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ใจหายแล้วแหละก็มาวิ่งรีบมาเลยไม่ฟังเลยพระ
ก็มาทันทีมาก็มาที่เราประกบ
ครับ อ๋อไปงานท่านใช่ไหม
ไม่ใช่ไปงานศพพระไตรรุ่งครับ